สวัสดีครับเด็กๆทุกคนครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะเรียนในรายวิชาดนตรีนะครับเกี่ยวกับทักษะเบื้องต้นนะครับที่มีความสำคัญที่ใช้ในการบรรเลงประกอบดนตรีและก็ประกอบเพลงนะครับเราไปดูกันเลยนะครับว่า ทักษะแต่ละอย่างนะครับมีความจำเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับการบรรเลงดนตรีนะครับ ถ้า จะ บรรเลงดนตรีนะครับ ให้มีความไพเราะและถูกต้องตามจังหวะนะครับหรือตามทำนองเนี่ย ผู้ที่บรรเลงดนตรีเนี่ย จะต้องอาศัยและก็มีการใช้ทักษะเบื้องต้นที่ใช้ในการบรรเลงดนตรี เพื่อให้สามารถบรรเลงดนตรีได้อย่างถูกต้องและมีความไพเราะ ทักษะเบื้องต้นที่สำคัญในการบรรเลงดนตรีมีดังต่อไปนี้นะครับเด็กๆดูตามคุณครูไปเลยนะครับ 1ผู้บรรเลงเนี่ยจะต้องหมั่นฝึกซ้อมนะครับเพื่อให้สามารถที่จะบรรเลงดนตรีได้อย่างถูกต้องและว่า เป็นไปตามจังหวะและทำนองจึงจะทำให้เพลงที่บรรเลงออกมาเนี่ยมีความไพเราะ และน่าฟัง ต้องหมั่นฝึกซ้อมเลยถ้าผู้บรรเลงเนี่ยไม่ขยันฝึกเนี่ยเวลาเล่นดนตรีเนี่ย ก็จะ ทำให้ เวลาบรรเลงดนตรีเนี่ยผิดพลาดได้ นะครับผิดพลาดได้ทีนี้ เราจะต้องมีการฝึกซ้อม ให้อย่างดีนะครับ 2ก่อนที่เราจะบรรเลงดนตรีทุกครั้ง อันนี้สำคัญด้วยนะครับเด็กๆผู้ที่จะบรรเลงเนี่ยจะต้องตรวจสอบเครื่องดนตรีก่อนเล่นอยู่เสมอว่าเครื่องดนตรีนั้น ยังใช้ได้ปกติไหมยังมีเสียงไหม ไฟทำงานไหมหนังกลองแตกไหมหรือเป่าออกบ้างไหมหรือว่าตรงไหนสายขาดบ้างไหมหรือว่าโปรแกรมหรือระบบเสียงมีปัญหาบ้างไหมต้องตรวจสอบให้ดีก่อนที่จะนำไปเล่นเพราะไม่อย่างนั้นเวลาไปเล่นบนเวทีคอนเสิร์ตเนี่ยจะเกิดการผิดพลาดในระหว่างการเล่นดนตรีได้เช่นเวลาเราเล่นไปเอาไฟดับเล่นไปเอาหนังกลองแตกเอาก็จะทำให้เกิดการผิดพลาดระหว่างเล่นดนตรีได้เกิดความเสียหายได้นะครับ ต่อไป 3ผู้ที่บรรเลงดนตรีนะครับฟังนะครับเด็กๆผู้ที่บรรเลงดนตรีเนี่ย ควรปรับระดับเสียงของเครื่องดนตรีนะครับ ให้เข้ากับวง ให้เข้ากับวงที่ใช้นะครับ เพื่อบรรเลงดนตรีทำให้เกิด มีความไพเราะ แล้วก็สอดคล้องกับระดับเสียงของผู้ขับร้องเพลง เวลาเล่นเครื่องดนตรีเนี่ยเราเล่นคนเดียวเล่นได้แต่ถ้าเมื่อไหร่เราไปเล่นเป็นวงกับเพื่อนๆหรือนักร้องเนี่ยเราจะต้องปรับระดับเสียงของเครื่องดนตรีของเราเนี่ย ให้เข้ากับวงให้ได้อันนี้สำคัญมากนะครับให้เข้ากับวงให้ได้แล้วจะต้องสอดคล้องกับระดับเสียงของผู้ขับร้องเพลง ข้อที่4นะครับตั้งใจฟังนะครับ อันนี้สำคัญด้วยนะครับผู้ที่บรรเลงดนตรีเนี่ย จะต้องบรรเลง ให้ได้ถูกต้องตามตัวโน้ตหรือว่าตามโน้ตเพลงหรือว่าตามเนื้อร้องของบทเพลงตามเพลงนั้นๆและจะต้องเล่นให้ตรงกับตามจังหวะและทำนองของเพลงเพื่อให้เพลงที่ฟังออกมานะครับเกิดความไพเราะและก็มีความถูกต้องมากที่สุดอันนี้สำคัญเลยนะเวลาเล่นเพลงเนี่ยนักเรียนเล่นผิดโน้ตเนี่ยเล่นไม่ได้เลยนะครับต้องเล่นให้ถูกตามตัวโน้ตเพราะถ้านักเรียนเล่นผิดโน้ตเนี่ยผู้ที่ร้องเพลง เขาก็จะร้องไม่ถูกอันนี้สำคัญเลยนะครับ ต้องเล่นตามบทเพลงตามอารมณ์ตามตัวโน้ตให้ถูกต้องเพลงที่บรรเลงออกมาจึงจะเกิดความไพเราะนะครับเด็กๆเอาต่อไปข้อสุดท้าย ผู้บรรเลงดนตรีนะครับควรมีลีลาท่าทางที่ว่าใช้ในการบรรเลงดนตรีที่ว่ามีความถูกต้องนะครับแล้วก็มีความเหมาะสมแสดงท่าทางเวลาเล่นเนี่ยต้องใส่อารมณ์ไปกับ เพลงนั้นด้วยแต่ใส่มากไปก็ไม่ดีนะครับเพราะเดี๋ยวจะทำให้การเล่นดนตรีผิดพลาดได้ เอาเล่นตามพอเหมาะโยกบ้างยิ้มบ้างใส่ลีลาให้พอรู้ให้ไปตามบทเพลงไม่ใช่ว่าเล่นเต้นจนมากจนเกินไปจนลืม เล่นเครื่องดนตรีอันนั้นก็ไม่ได้ทำให้เพลงที่ออกมาไม่มีความไพเราะนะครับพูดง่ายๆคือจะต้องมีความพอดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ทักษะเบื้องต้นที่เกี่ยวกับ การบรรเลงดนตรี นักเรียนเห็นในบ้านจะมีการตีกลองเล่นเปียโนเล่นกีตาร์เล่น ดีดกีตาร์แล้วก็มีคนร้องเพลงเป็นวง ทักษะการบรรเลงดนตรีเนี่ยครับมีความสำคัญมากสำหรับวันนี้สวัสดีครับ